ครับผม มา มื้อนี้ วานแม่นไปป่ามัน มื้อนี้แม่นมาป่าหอม วิธีการยัดหอมเฮ็ดแบบใด
นี่แหละค่ะ ถิ่มลงถุงบุมบับบุมบับโลด
ถิ่มลงแบบนี้เลยบ่
เออะ
เอ๊
ง่ายๆ แบบนี้แหละ แล้วก็สวย
ๆ เฮ็ดดีบ่
ตรงๆ
พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
แอวบ่หวาน
คือยังเอาแต่เมียเป็น
พรีเซนเตอร์หอม
พรีเซนเตอร์หอมแท้
พรีเซนเตอร์เป็นได
พรีเซนเตอร์หอมผู้หุ่นดี
มัดถิ่มบึ้ม อ้วนเลย โอ้ย เห็นจังซี่นี่บ่น้อยเด้อครับ มื้อหนึ่งค่ะ เบิ่งเบื้องหลังพุ้น โอ้ย โอ้ โอ้ บ่ได้น้อยเด้อครับ แต่ละมื้อ มื้อนี้บ่ต่ำกว่า 3,000 นั่น 3,000 มั้ง เอาน้ำลงไป เฮ้ย พอแล้วบ่
พอแล้ว 300 แล้ว พอแล้ว
ไปจ้ะ โอ้ย เย้ย โอ้ นั่งหันหลังใส่แดดคือแต่ว่านี่มาทางนี้ไหม เป็นไดเบิ่งดู หันหน้ามายิ้มใส่กล้องแหน่เปียง เป็นได
300
ฮะ
300 พอแล้ว
300 พอแล้วบ่ พอแล้วก็พอ เมื่อยแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใด
บ่ได้แล้ว
เฮ็ดจั่งใด ยิ้มก่อนนะ โอ้ย ยิ้มได้เพียงเดียวนี่ โอ้ย
ไปแล้วเนี่ย
ยิ้มพอเห็นเขียวแน่ก็บ่ได้เนาะ โอ้ย มึงดู พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ดูพุ้น แต่ละคน 10 คนครับมื้อนี้ 3,000 กว่ามั้ง ปาดโธ่ สุดลูกหูลูกตาครับ หอมก็ได้ เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ มึงดู นี่ที่เด็ดเลยครับ นี่ที่เด็ด มื้อวานบ่ายไฟ พิมพ์ ได้เท่าไหร่นะวันนี้
250
โอ้ หัว 250 มื้อละ 200,000 เลย เบิ่งดู ใช่ไหม ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สู้ๆ โอ้ ปานมื้อบายไฟนี่ก็ได้ พี่น้อง ไปดูพู้น ซุมหนึ่ง เว้ย 500 แล้วบ่มื้อนี้ฮะ ฮะ โอ้
50 มั้ง
50 บ่ 500 ติเดี๋ยวนี้
200 กว่า
โอ้ เอาละ 200 กว่ากัน เกือบมื้อละ 5,000 ไทยเลย สู้เขา บ้านเฮามันแล้ง สู้ๆ เจ็ด